ในลิฟต์ที่เบียดเสียดเพราะเป็นชั่วโมงเร่งด่วนของคนทำงาน พลชายหนุ่มหน้าตาดีได้เผลอไปเหยียบเท้าของแก้มสาวสวยหน้าตาดีจนต้องขอโทษขอโพยกันยกใหญ่ ทั้งคู่ต่างก็เขินกันเพราะต่างก็พอคุ้นๆหน้ากันอยู่ด้วยทำงานอยู่ออฟฟิศชั้นเดียวกันมีแอบแอบปิ๊งปิ๊งมองมองกันอยู่แต่ก็ไม่เคยมีโอกาสได้คุยกันนี่เป็นครั้งแรกที่ทั้งคู่คุยกัน พลเป็นเจ้าของบริษัทวิเคราะห์การเงินนอกจากจะหล่อรสนิยมดีแล้วยังมีฐานะดี เขาได้มานั่งคุยกับซันเพื่อนที่ชวนเขามาเปิดบริษัทร่วมกัน
นี่ในที่สุดฉันก็ได้คุยกับสาวสวยที่บอกไปวันก่อนแล้วล่ะ
เออ ได้ยินนายบอกมาเมื่อวันก่อน ฉันเลยไปแอบถามบริษัทนู้นมา เห็นว่าน้องเขาชื่อแก้มด้วยนะ เหมือนว่าจะเพิ่งเรียนจบมาซะด้วย นายเองก็อย่าไปยุ่งมากจะดีกว่า สงสารเด็กมัน
หลังจากเลิกงานระหว่างกลับบ้านพลก็บังเอิญมาเห็นแก้มกำลังโดนผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาเกาะแกะวุ่นวายด้วย
น่าน้องสาวแป๊บเดียวเองช่วยไปกินน้ำกับพี่ในร้านนะเป็นเพื่อนกันหน่อยดิ
ไม่ไม่ไม่ดีกว่าค่ะ ฉัน ฉันมีนัดไว้แล้ว
น่านะยังไม่เห็นมีใครมาเลยนี่ไปกันเถอะไม่นานหรอก
พลได้เห็นแบบนั้นจึงได้เข้าไปช่วยเหลือ
ที่รักขอโทษที่มาช้านะแล้วนั่นมันมีเรื่องอะไรกันหรือเปล่า
เออค่ะ ไม่มีอะไร
เอ้ามีแฟนแล้วจริงๆเหรอถ้างั้นไม่ยุ่งดีกว่า
หลังจากช่วยเอาไว้จากคนที่มาเกาะแกะแล้วพลยังช่วยขับรถไปส่งแก้มอีกด้วย
เออเมื่อกี้ผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่โมเมไปว่าเป็นแฟนของคุณน่ะน่าจะมีวิธีช่วยที่ดีกว่านี้แท้ๆเลย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันต่างหากที่ต้องขอบคุณคุณที่เข้ามาช่วยอะ
จากเรื่องที่เกิดขึ้นทำให้ทั้งคู่รู้สึกถูกชะตาและคุยกันถูกคออย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ติดต่อคุยกันเรื่อยๆอย่างสนิทสนมไม่นานก็นัดกันไปเที่ยวสองต่อสองหลายต่อหลายครั้ง จนกระทั่งวันหนึ่งระหว่างที่แก้มออกมาซื้อของที่ห้างสรรพสินค้าเธอก็ได้เห็นในสิ่งที่เธอไม่อยากจะเชื่อ แก้มได้มาจ๊ะเอ๋เข้ากับพลที่กำลังเดินกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งอย่างสนิทสนมจากคำพูดของผู้หญิงคนนั้นทำให้เธอรู้ในทันทีว่าเธอเป็นภรรยาของพล ที่แท้เขาก็แต่งงานแล้ว พลกับแก้มต่างก็มองหน้ากันโดยที่ภรรยาของพลไม่ทันรู้ตัว เขามองเห็นสีหน้าที่ผิดหวังบนหน้าของแก้มก่อนที่เธอจะเดินจากไปอย่างเศร้า พลได้แต่มองตามโดยไม่มีโอกาสที่จะพูดอะไรได้แต่ส่งข้อความขอโทษไปหาแก้ม แก้มที่รู้ว่าพลแต่งงานแล้วก็พยายามออกห่างจากเขาแต่พลก็ยังพยายามตามง้อขอโทษซื้อของขวัญมาอ้อนมากมายจนในที่สุดแก้มก็ใจอ่อนยอมคุยด้วย
แก้ม ผมขอโทษจริงๆนะ กับเรื่องที่เกิดขึ้นน่ะ
อย่ามาพูดเลย ถ้าคุณแต่งงานแล้วจะมายุ่งกับฉันทำไมอีก
แต่ผมชอบคุณจริงๆนะ ชอบคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นเลย
พล
ในที่สุดแก้มก็ใจอ่อนยอมคืนดีเธอบอกว่ามีความสุขและพร้อมจะยอมทำทุกอย่างให้พลทำให้เขาดีใจมาก แต่พลหารู้ไหมว่าความจริงแล้วแก้มรู้ทุกอย่างอยู่แล้วเรื่องที่เขาแต่งงานแล้ว และเธอเป็นคนวางแผนทั้งหมดตั้งแต่เรื่องที่พลเหยียบเท้าเธอในลิฟต์ ในอ้อมกอดของพลแก้มได้แอบเผยรอยยิ้มสะใจที่ทุกอย่างเป็นไปตามแผนของเธอและกำลังดำเนินไปอย่างราบรื่น แก้มหวังที่จะแบล็กเมลพลและปอกลอกทุกอย่างของเขามาให้หมด หลังจากนั้นไม่นานบัวผู้ที่เป็นภรรยาของพลก็ประสบอุบัติเหตุตกบันไดจนขาหักต้องเข้าโรงพยาบาลแต่ยังมีเคราะห์ดีในเคราะห์ร้ายนั่นก็คือลูกในท้องของเธอยังปลอดภัย ใช่แล้วบัวกำลังตั้งท้องอยู่
พลาดไปหน่อยนะที่ยายนั่นไม่ตายแต่ก็ยังดีที่เข้าโรงพยาบาลถ้าจะนานเลยล่ะ
เอาน่าก็ดีฉันไม่ได้อยากจะเป็นฆาตกรสักหน่อย
จะยังไงแผนของเราก็เป็นไปได้สวยแหละนะ
ความจริงนั้นก็เป็นฝีมือของพวกแก้มที่ไม่ได้ลงมือคนเดียวแต่เธอร่วมมือกับซันและจอน เดิมทีซันเป็นเพื่อนของเพื่อนของพลที่แนะนำให้รู้จักเพื่อนทำธุรกิจ ซันเห็นว่าพลเป็นคนเจ้าชู้ก็เลยร่วมมือกับแก้มวางแผนนี้ขึ้นมา ส่วนจอนคือคนที่ลงมือผลักบัวตกบันไดหวังให้ตายแต่ถึงจะแค่ขาหักก็ทำให้ต้องอยู่โรงพยาบาลนานแก้มเลยมีโอกาสใช้เวลากับพลมากขึ้น ทั้งสามคนต่างก็กำลังสุมหัวกันบนรถหลงละเลงที่แผนทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี แต่ทันใดนั้นแก้มก็รู้สึกเจ็บแปลบขึ้นมาที่เท้าของเธอเหมือนกับว่ารองเท้าบีบรัดเธอจนเจ็บไปหมด รองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้าที่พลให้เธอมามันสวยสวมได้พอดีและแก้มก็ชอบมันมาก แรงบีบรัดของรองเท้าเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจนแก้มร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดและรู้สึกถึงสิ่งผิดปกติ เลยพยายามถอดรองเท้าออกแต่ว่าถอดเท่าไหร่ก็ถอดไม่ออก
โอ๊ย โอ๊ย นี่มันอะไรเนี่ย เจ็บ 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 รองเท้านี่มันอะไรเนี่ย ทำไมถึงถอดไม่ออกล่ะ เจ็บนะ เจ็บ
และเรื่องที่ประหลาดและน่ากลัวยิ่งกว่าเดิมก็เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องผมบนหัวของแก้มได้เปลี่ยนไปเป็นงูจนเหมือนกับหัวของเมดูซ่าสร้างความตื่นตกใจให้กับทุกคนในรถ เฮ้ยทำไมหัวของเธอกลายเป็นงูได้ล่ะ
ออกไปอย่าเข้ามาใกล้ฉัน
นี่มันอะไรเนี่ยอ้า งูมาจากไหนช่วยด้วย
และไม่ทันสิ้นเสียงร้องของทุกคนในรถงูบนหัวของแก้มก็พุ่งเข้ากระจายออกไปทุกที่ในรถเข้ากัดคนทั้งสามในรถ ทั้งสามตกใจจนลนลานทำอะไรไม่ถูกพยายามจะรีบหนีออกจากรถแต่ด้วยความกลัวและตกใจจนแทบเสียสติทำให้ไม่สามารถหนีออกจากรถได้ทัน งูจำนวนมากต่างก็เข้าลุมกัดเป้าหมายที่อยู่ตรงหน้าร่างของทั้งสามถูกงูลุมกัดไปทุกที่ถึงจะพยายามปัดป้องยังไงก็ไม่สามารถหนีพ้นเมื่ออยู่ในรถแคบๆไม่ต่างกับกรงขัง เสียงความพยายามที่จะดิ้นรนเอาชีวิตนั้นค่อยๆหายไปอย่างรวดเร็วพร้อมกับพิษงูที่เข้าสู่ร่างกายของทั้งสามคนที่ค่อยๆเย็นลง
ช่วยด้วย ทรมานเหลือเกิน
ในความพยายามดิ้นรนเฮือกสุดท้ายของแก้มเธอมองเห็นคนที่อยู่ข้างรถจึงได้พยายามขอความช่วยเหลือแต่ทว่า
ดูสภาพเธอสิทั้งๆที่สวยแถมยังสาวแท้ๆเอามาใช้ในทางที่ผิดมันก็เป็นแบบนี้แหละนะ
คนที่อยู่ข้างรถก็คือบัวที่มาดูผลงานที่เกิดขึ้น ความจริงบัวเองก็รู้แผนของแก้มทุกอย่างและแกล้งทำเป็นขาหักจนต้องเข้าโรงพยาบาล และเธอก็เป็นคนวางแผนตลบหลังให้พลเอารองเท้าคู่นี้มาให้แก้มเอง หลังจากนั้นอีกพักใหญ่จึงมีคนมาพบศพที่อยู่ในสภาพน่าเวทนาของทั้งสามคนที่ต้องตายด้วยพิษงูแต่ทว่ากลับไม่มีใครเห็นงูแม้แต่ตัวเดียว
คราวนี้คุณเล่นแรงจังเลยนะ
ฉันก็เตือนคุณแล้วนะว่า จะมีกิ๊กก็มีไป แต่อย่าปล่อยให้มาระรานหรือก่อเรื่องกับฉันให้ต้องวุ่นวาย
บัวนั้นรู้ดีอยู่แล้วเรื่องที่พลเป็นคนเจ้าชู้และยังยอมให้มีผู้หญิงคนอื่นได้แต่มีข้อแม้ว่าอย่าล้ำเส้นหรืออย่ามายุ่งกับเธอ ถ้าจะเป็นกิ๊กก็ให้รู้ฐานะอย่าคิดจะเอาพลไปเป็นของตัวเอง และแน่นอนว่าครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่บัวลงโทษผู้หญิงของพลที่มาล้ำเส้น รองเท้าเมดูซ่ารองเท้าที่สั่งมาจากร้านกระต่ายตาเดียวรองเท้าส้นสูงที่ทำให้ผมของเป้าหมายให้กลายเป็นงูพิษและกัดผู้สวมใส่ มีความรุนแรงหลายระดับตามที่สั่ง ระดับต่ำสุดทำให้เป็นแผลและป่วยไข้ระยะหนึ่ง ระดับกลางทำให้เป็นอัมพาตหนึ่งปีหรือตลอดไป และที่บัวสั่งมาคือระดับสูงสุดคือพิษเข้ากระแสเลือดตายทันที โดยงูที่ออกมากัดเสร็จจะกลับเป็นเส้นผมของผู้สวมใส่ไร้ร่องรอยให้สืบค้น บัวสั่งซื้อโดยไม่ต้องคิดเพราะหวังฆ่าเธอไม่พอยังจะมาทำลูกในท้องของเธออีก